สวัสดี สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาใส่เบ็ดอีกคือเก่าเบ็ดปลา สามสิบหลัง ใส่ในห้วย ใส่ไปในห้วยนี่ล่ะ จักสิมาเนาะมันดอกเหี้ยขี้เดือน ไปเฮาพี่น้อง ลองเบิ่งลองเบิ่ง เพื่อหมาน นี่ครับน้ำ น้ำมามามาเช้านี่ เป็นตะลงมากดขนาดเลยน้ำลงเงี้ยมันเงี้ยมันปรากฏขึ้นคักเนาะ นี่ ระหว่างมองนี่ กับเจียนั่นเจียนี่ มองได้เป็นไส้กบกว่ากันพี่น้อง เจียนั่นกับเจียนี่ ใส่สองอันเนาะ จะได้เนาะ อันนี้เป็นหลังสุดท้ายพี่น้องหลังหลังที่สามสิบ หลังที่สามสิบใส่ครบเลยพี่น้อง สามสิบหลัง หลังจากใส่ครบแล้วเราก็ไปพักสักก่อนพี่น้องพักเข้าเมื่อย มืดๆจังมายามเนาะพี่น้องเนาะ ว้ายเมื่อยมีอาการพี่น้อง เมื่อย ยังไม่ได้ทำอยู่หลังนี่มีอาการโยกโยกนี่ เห็นบ่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องเบิ่งก่อน ถือว่า ถือเนาะ มีอาการพี่น้อง นี่ มีการเราเนี่ยเป็นปลาเนาะปลาเนาะนี่ โอ้ลูกน้อยพี่น้อง ลูกน้อยลูกน้อย น้อยก็เอาลูกเนาะ การนะพี่น้องเลยเห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ลูกน้อยอีกแล้วพี่น้อง เอารถลูกน้อยก็ได้ ดังดังไฟไว้ก่อนพี่น้อง ดังไฟไว้ก่อนมันมืดมามันดังยาก นี่ พี่น้อง ผู้ใดมักบรรยากาศแบบนี้แม่พี่น้อง ผู้ใดมักบรรยากาศแบบ หาอยู่หากินแบบบ้านนอกของเนี่ย ผู้ใดมักกับเมียมาบอกได้พี่น้องเด้อ แรกได้ปลาดุกพี่น้อง รอบแรกได้ปลาดุกโตพอดีงามเลยพี่น้อง ลุ้นน้องลุ้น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  ไปยังไปยังลุ้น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  ดุกแล้วพี่น้องถึงปลาดุกแล้ว ถึงปลาดุกแล้วครับพี่น้องหลังนี้ได้ปลาใหญ่พี่น้องคุณนะ ปลาใหญ่ไม่คันเบ็ดจนโกงเลยคุณนะเห็นบ่ ปลาใหญ่พี่น้อง ยามกลับได้บัดพี่น้อง ยามสุดแล้วยามกลับได้บัดนี้ หลังนี้บ่ถือ เบิ่งหลังของกัน คือว่าเรานี่ เป็นถือเป็น ถือแค่หลังนี่ไหม รอบแรกพี่น้องรอบแรก รอบแรกไอ้นี่ เบ็ดสามสิบหลังรอบแรกได้ปลาดุกน้อย สองตัวกับปลาหลาดตัวหนึ่ง พอได้อิ่มย้อนอยู่ได้นี่พี่น้อง รอบแรก ใครแน่อยู่
เชื่อ ไปหมอผ่าศพโอ้ด่าเขาหมออีบาด กูรุดไปได้มึงตายว่าสนองว่าใส่หมอ เขามัดเราไว้อะนะ อาอาปากออกล่างนี่ดีนะนะจี อ่าไม่ยาลาบขัดแง่งก็ได้
สองพี่น้องได้ปลาดุก อย่างรอบสองได้ปลาดุกตัวสีไข่แน่จังหน่อยพี่น้องเลย โอ้ได้การอยู่พี่น้องได้การอยู่นั่นนี่ นี่ครับผลงาน ผลงานคืนนี้ ปลาดุกประมาณ หกเจ็ดตัว กับปลารวมอีก ปลารวมอีก พอได้กินอยู่ครับ